ดูนี่นะดูนี่นะ ไอ้เหี้ย ถ้าหากใครต้องการเติม coin สำหรับ FC ยี่สิบห้า แล้วก็ต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ใส่โค้ด Juniorstellios ได้ coin เพิ่มด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ และถ้าหากใครอยากเติมเขียว FC Point สำหรับเกม FC ยี่สิบห้า แบบโคตรถูก ถูกกว่าเติมเองอีก ต้องนี่เลย OverTopup ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน ร้านจดทะเบียนแบบชัดเจนสำหรับใครที่สนใจเติมแบบผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่อย่างแรกเลยครับผมพามาดูนะฮะสองท่านนี้ครับโอเดกาดกับ Maicon ครับใครที่ได้ Maicon มาจะรู้ว่ามันยากลำบากแค่ไหนเว้ยคือมันยากจริงจังเลยครับผมบอกเลยที่มันโคตรยากครับวันนี้มารีวิวก่อนมาลองดูใน Level Elite กันไว้ทุกคนครับ top tier เหมือนเหมือนตัวแบบ Little ที วาย อะไรสวัสดีนะครับน้องรู้สวัสดีนะครับมานานยังครับสุดหล่อครับมาประมาณสิบปีแล้วครับมาถึงก็หน่วงขนาดนี้ไอ้เหี้ยหน่วงมากเลยครับผมบอกเลยมันหน่วงมากไอ้เหี้ยตั้งแต่บอลออกแล้วตัวนักเตะเราจะแบบเอื้อเอื้ออย่างเงี้ยสวัสดีน้องกอซิล่านะครับยี่สิบสามซีนะครับสวัสดีนะครับผมโอ้โห Maicon กู เอ้ยโอ้โหเฮียโอ้โอ้แม่เจ้าโอ้เล่นเยอะไอ้เฮียเล่นเยอะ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 โอ้ย Maicon เอาหน่อย เล่นเยอะแล้ว ปิญญาปีกซ้ายหน้าทำเนี่ย เฮียเฮ้ยอุ้ยเอ้าเอ้าเอ้า ไอ้เฮียโคตรสคริปต์อ่ะอันนี้มันสคริปต์มากเลยเว้ยออกเถอะพี่คนไทยด้วยนะท่านนั้นครับออกเถอะจริงๆครับขนาดนี้แต่เอาจริงๆถ้าเขาไม่ออกอ่ะแล้วถ้าเขาลองเล่นไปอ่ะอาจจะกลับมาได้นะเพราะเขาเล่นเก่งเท้าได้ครับโอ้โหคนนี้เก่งนะเนี่ยได้ Maicon อ่ะเอาจริงพอได้ Maicon นี่คือแบบว่าน่าจะแบบมือฉมังมากผมผมเล่นไปครับใช่ใช่ใช่ผมเอา Maicon นี่แหละ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกองหน้าเก้าเก้าไปลูก อืมเขาเลื่อนโก ไอ้บ้า ไอ้เฮียติดแดงเข้าอย่างนี้เลย มึงบ้าเปล่าวะน้องบุ๊กนิดเดียว อืมไม่ทัน นะล่างนี่ไง โอ้ Maicon โอ้ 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 จี จี ครับ จี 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 แต่คอนโดผมห้ามเลี้ยงอ่ะอุ้ยลงมาเท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบเลยเหรอนี่แหละข้อเสียของการแต้มสูง ผม ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ อยากแบบเลี้ยงหมาได้เลยอะไรอย่างงี้ มาขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่เล่นเอา Maicon เลยครับเพราะเห็นพี่จะ
ลากกลับมาให้เร็วอะ
เล่นแล้วขี้เกียจ คือการที่คุณเล่น def เก้าห้าเวลาได้บอลคืนมาคุณต้องพยายามทำให้เร็วด้วยนะ ถ้าคุณทำได้ไม่เร็วพออ่ะมันคือดาบสองคมอ่ะ ผมไม่ชอบเลยอะ def เก้าห้า ผมรู้สึกว่าผมไม่เก่งพอว่ะ ทำไมโกมันเอ๋อจังว่านี้ อืมเนี่ยข้อเสียของ def เก้าห้า เวลาแบบ มันขนมันเยอะมันตัวใหญ่อะก็
เกมรับเวลา
Cafu TY ผมว่าแน่นมากกว่าในเรื่องในเรื่องการเข้า tackle อะไรเงี้ย เอ ไอ ในการยืนตำแหน่งมันดีพอๆกันแหละ น้องแบงค์สวัสดีนะครับ Maicon เป็นไงบ้างมันเก่งมากเว้ยมันเก่งมากครับแต่ข้อเสียคือ stamina อย่างเดียวเลย ต้องยิงเขียวเท่านั้นครับไม่งั้นไม่เข้าเลยว่ะฝีมืออย่างผมก็ได้ซื้อ Cafu Maicon มันจ็อกกี้ไวอยู่นะ โอ้ยเฮีย แม่นเหมือนมินิซิเพจเลยโอเดกาด เอานี้ดิโอ้โหเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยมันเข้าบอลอย่างไวครับดูนี่นะดูนี่นะ ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่คาดคิดอะดิว่า Maicon มันเร็วขนาดนี้เพราะว่ามันคือเลงตี้เว้ยสอง สวัสดีทุกคนนะครับโอเดกาดลองไปจ่ายบอลเนี่ยเนียบอยู่ครับแต่ผมชอบซิโก้ base มากกว่าผมเข้าใจผมชอบซิโก้ base แล้วก็ชาลตัน base มากกว่าเว้ยเพราะว่าผมว่า เอ ไอ โอเดกาดอ่ะมันมันขาดอย่างหนึ่งคือเรื่องของแบบ physicality อ่ะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆเว้ยเวลาเลี้ยงบอลอ่ะผมมันแปลกมากอ่ะผมไม่รู้ว่ะผมให้ทุกคนแบบเล่นมาแล้วบอกมามาว่าเป็นยังไงนะแต่ผมไม่ค่อยชอบเลยครับ ส่วนตัวเลยอ่ะ รู้สึกว่าขึ้นเกมมันเนียนกว่าเว้ย กับตัว Maicon อ่ะ มันจะรู้สึกเร็วมากกว่าครับเวลาเบียดเห็นปะมันจะมันจะแหวกได้เลยอ่ะ โอ้โหกูไปยิงเหลือง เอ็กโซ เอ็กโซ เมื่อไหร่กัปตันผมจะเก่งใช่ไหม อาร์เซนอลผมไม่แน่ใจว่ามันไปผูกสัญญากับไอ้เปสหรือเปล่าวะอาร์เซนอลตอนนี้มีใครเก่งสุดวะ ก็แค่ไอ้ปีกขวาเก่งสุดในเกมแหละครับผมให้ฮันเซ่นตัว ที วาย นั่นแหละ ไม่เล่นเลยครับ ผมเชียร์เลยน่ะเอ้ยอืม โทษทีครับ รู้สึกว่ากุลิตแบ็คทั้งสองข้างไม่จำเป็นต้องบุก แค่เกมรับดี ซึ่ง Maicon ก็เก่งพอๆกับ Cafu แต่ผมเลือก Cafu เพราะว่า playstyle defending มันเยอะและดีกว่า เอาเอาเหตุผลแค่นี้นะ แต่ผมชอบ Maicon พอๆกับ Cafu ถ้าไม่เอาเรื่อง playstyle มาเกี่ยวข้องอ่ะ เพราะว่าเกมรับก็ก็จึ้งเหมือนกันครับ ของแท้มันจบไปแล้วอะ quest อะ เฮ้ย เรียบร้อยดิ โดนอย่างนี้เลย เอ้ยเดาถูกเหรอ หยอกเล่นไปต่อจ้ะ อยากเล่น โอ้โห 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 ไอ้เหี้ยจะให้เจมส์ เล่นโกไปละ เมื่อกี้คนเข้ามากอะแต่ถ้าผมรู้สึกว่าต้องเขียวแหละ สุดท้ายต้องเขียวแหละ ถึงแม้จะเป็นหน้าประตูระดับแบบ หนึ่งหลาก็ตามอะโกงโล่งติดเขียวเว้ยอืม เออ Maicon S plus ไหมครับ เอาตรงๆเลยปะ อันนี้ผมบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Maicon มันมันมัน ตำแหน่งการยืนมันดีอะ โอ้สวยมากโอ้ ลืมไปแล้วว่ามี finesse shot สองตัวเลยอะ เนี่ยผมแบบเปลี่ยนตัวแย่มากเลยผมเปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็เรียบร้อยจังหวะนี้ <laughs> เออ ผมว่าน่าแพ้ว่าเกมเนี้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ทุกคน ผมจะไล่เรียงให้ครับ เอ่อ ผมจะบอกให้ตรงๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเว้ย ผมจะบอกงี้นะเว้ย ผมมาสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันครับ โอเดกาด A plus ครับ เอามันไปไกลๆเว้ย ใจเลยครับ เอามันไปไกลๆนะฮะ เก็บไปไกลๆเว้ย ผมบอกแค่นี้เลย ต้องรออัพ ส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันมี playstyle passing ที่ดีอ่ะ ผมจะบอกว่า Maicon มันเก่งมากเลยเว้ย มันคุ้มค่ากับ สามสิบ win ไหม มันคุ้มค่าครับ ประเด็นคือถามว่ามันเก่งกว่า Cafu ไหม ผมให้อยู่ระดับเดียวกันนะแต่สุดท้ายแล้วมันแล้วแต่คนชอบว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่า เพราะว่า Cafu อย่าลืมว่า playstyle pass ไอ playstyle defending มันในรุ่นแบ็คขวาอะไรอย่างเงี้ย เวลาคุณเล่นเกมรับกับ Cafu คุณจะรู้สึกว่าคุณมั่นใจในการเข้าบอลมากกว่าตัว Maicon เพราะว่า Maicon อ่ะมันไม่มี anticipate อันนี้สำคัญมากเตโอถามว่าทำไมมัน โอ พี มากๆ ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมีสิ่งนี้ครับ นี่นะฮะมันมันเข้าบอลแม่นส่วนหนึ่งตามมาจากด้านหลังมาแซะบอลด้านหลังให้ เพราะว่ามันมี anticipate อันนี้คือเรื่องจริง Maicon มันขาดสิ่งนี้ ซึ่งทำให้ผมคิดว่าเกมรับยังเป็นรอง Cafu อยู่ แต่เกมรุก ถ้าคุณเล่น attacking หรือว่า wing back Cafu เทียบ Maicon ไม่ได้เลยครับ ผมบอกอย่างนี้เลยนะ Cafu เทียบ Maicon ไม่ได้ Maicon ดีกว่าหลายขุม แต่เกมรับ Cafu ดีกว่า เพราะ playstyle defending ครบ ใครที่มี Cafu อยู่อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณเล่น Maicon เป็นยังไง หรือว่าเทียบกับ Cafu เป็นยังไงครับ แต่ผมคิดว่าคุณน่าจะเห็นเห็นด้วยกับผมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมพูดอ่ะ ผมมั่นใจ ก็แค่นี้จริงๆครับ รอมันอัพอะซึ่งมันมันไม่น่าจะอัพ Relentless มา แล้วก็ไม่น่าอัพไอ Anticipate มา น่าจะอัพในเรื่องของ Overall แล้วก็ได้ Play Style ที่ สาม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออสำหรับตัวฮีโร่อะมันข้อเสียมีแค่นี้จริงๆครับ Maicon อะไม่มี Relentless และไม่มี Anticipate เหมือนชาวบ้านที่แบบว่าเป็น Cafu แบบเตโอที่มันมีอะแล้วมันถึงดีมากๆอะครับแค่นี้เลยครับทุกคน